ไปเก็บของดีกว่าเอาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโจมตีเฉยเอาอายเจ็บเลย แล้วผมห้ามโจมตีด้วยไง ตุงตุงผมวิ่งหนีแล้ว สวัสดีครับ ผม besakon วันนี้เราจะมาเล่น Free Fire ใน rank ใหญ่โดยที่ห้ามโจมตี ห้ามยิง ห้ามใช้ดาบในการโจมตี ห้ามใช้มีดหรือแม้กระทั่งกระทะผมก็ไม่สามารถใช้อะไรได้เรียกก็คือผมห้ามมี damage ต่อใครสักคนเลยที่ผมเจอ แล้วแบบนี้ผมจะไปชนะได้ยังไง ก็รอดูในเกมครับผม แต่เนื่องจากว่าเราจะไม่มี damage แล้ววิ่งอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะปรับ skill ให้เหมาะแก่สถานการณ์นี้มากที่สุดแล้วนี่มันอะไรวะเนี่ยตุงตุงอะไรเนี่ย ซึ่งหลังจากที่ผมงมมาตั้งนาน skill ของตานี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็จะใช้เหยี่ยวด้วยนะครับผม เพราะแมวมันไม่มีประโยชน์นะมันกาก ถ้าพร้อมแล้วตุงตุงเราก็ไปเริ่มกันเลยครับผม แล้วทุกคนก็อย่าลืมมารับ skin ตุงตุงกันด้วยนะครับ แค่ login 3 วันก็ได้แล้ว แล้วเยี่ยมยอดไปเลยเราได้แดนชำระบาป ซึ่งจังหวะนี้เราก็ต้องหาแล้วล่ะครับว่าเราจะลงตรงจุดไหนนะ ซึ่งผมก็จะลงตรงจุดใกล้ที่สุดเลยนี่แหละครับ เพราะว่าจุดที่ปลอดภัยที่สุดก็คือจุดที่อันตรายที่สุดนะครับผม ก็ผมเบียวอะไรของผมก็ไม่รู้นะ แล้วลงมาถึงภาคพื้นแล้ว ตุงตุงผมก็รีบขึ้นหอประภาคารเพื่อมาหยิบปืนทอมสันแล้วก็หยิบปืนแม็กเจ็ตนะ ซึ่งจะหยิบทำไมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วห้ามยิงใครอะนะ แล้วตุงตุงไม้ของผมก็หาของไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วตุงตุงผมก็เก็บของไปเรื่อยเลยนะครับผมเก็บทำไมก็ไม่รู้นะมันไม่ได้ใช้นะ แล้วระหว่างทางที่เราเก็บอยู่เนี่ยผมก็อยากจะพูดถึงไข่กลุ่มไม่ครับผมไม่ได้มีสปอนเซอร์กับเขานะโอ้โหตังก็ยังไม่ได้สักบาทเลย แล้วเจอรถด้วยแบบนี้เดี๋ยวก็ค่อยขึ้นนะครับผมเอาเฮ้ยเฮ้ยเจอคนโอ้โหโอ้โหสาดหมดแม็กแบบนี้คนแน่นอนครับไม่ต้องสงสัยเลยนะวิ่งแล้วผมขึ้นมอไซค์แล้วแหวนแล้วไปละตุงตุงแหวนละโอ้โหดูท่ามัน <laughs> แล้วสับดิจิตอลเจ็บจัดเลยเดี๋ยวผมแอบหลังต้นไม้ก่อนระวังไอ้วอด้วย แล้วพันลำก่อนนะครับผมแล้วเขามาช้าแบบนี้ผมโจมตีไม่ได้ด้วยทำไงดีครับ ซึ่งจังหวะนี้แพ้ก็แพ้ไปครับกระโดดสับข้ามหัวเข้าไป หลังจากนั้นค่อยแว้นรถหนีครับแล้วพันลำเอาแล้วรอดด้วยครับผมกระสุนเขาน่าจะหมดสวยครับผม แล้วก็ตามนั้นเลยครับ ตุงตุงผมรอดมาเฉยเลยนะมันห้อยพระอะไรวะเนี่ยแล้วผมก็มาฮิวเลือดก่อนจะนั่งรถไปต่อนะครับซึ่งท้าแวนแม่งก็ชวนขำชิบหายเลยนะครับผมแล้วผมก็ออกมาก่อนที่จะไปฟาร์มของที่สถานที่ตรงนี้ต่อนะครับผมแล้วผมก็หวังว่าจะไม่มีใครอยู่นะซึ่งผมก็ได้แค่หวังนะเพราะมันมีจริงๆนะครับผมมันมีคนอยู่ที่โจมตีผมมานะผมก็เลยสับตีนมาแอบอยู่ในนี้ก่อนนะครับผมแล้วหลังจากเช็คแล้วนะครับผมด้วย skill โคด้าผมก็ออกมา แล้วผมก็วิ่งสับมาเก็บของจาก airdrop นะครับแต่ก็โดนสับยิงมานะแต่ผมห้ามโจมตีกลับ แล้วผมก็วิ่งหนีเลยครับผมแล้วผมก็โดน damage มาเรื่อยๆนะครับแต่ผมก็ขึ้นรถฟอร์มูล่าแว้นหนีไปก่อน ซึ่งหลังจากหนีมาได้สักพักก็โดนใครก็ไม่รู้โจมตีอีก ผมก็เลยจะต้องรีบออกมาพันลำก่อนที่จะรีบขึ้นรถหนีไปต่อครับผม ซึ่งแว้นมาสักพักก็โดนวงบีบนะครับผมก็เลยต้องวิ่งหนี แล้วระหว่างทางวิ่งอยู่ ผมก็เห็นสลิงก็เลยรีบขึ้นสลิงไปเลยครับผมก่อนที่ผมจะโดนวงบีบอีกแล้ว ผมก็เลยจะต้องรีบเข้าวงต่อนะครับโดยใช้รถตุกๆแล้วระหว่างทางขับเข้าวงอยู่ดีๆ ผมก็โดนโจมตีมาจาก2ทิศทางเลย จนจะต้องรีบลงไปอยู่ในน้ำก่อนไม่งั้นจะตาย ตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่โคตรจะตึงเครียดเลยครับค่อยๆไปนะโอ้โห แต่ก็ยังโชคดีที่ผมออกมาจากวงได้แล้ว ก่อนจะมุดตัวไปอยู่ใต้บ้านไปพันลำพันลำเสร็จผมก็วิ่งหนีเลย ซึ่งก็ยังโชคดีที่ผมยังรอดนะครับผมแล้วผมก็ยังเจอรถจี๊ปด้วยนะ โชคสองเด้ง แต่ก็ไม่ได้โชคขนาดนั้นเพราะผมเจอใครก็ไม่รู้เดินมาจะมาชาร์จผม แล้วพอเขามาอยู่ใกล้ผมก็แว้นหนีเลยครับผมบิดแล้วรวยซวยแล้วมึง แล้วหลังจากผมมาจอดบ้านตรงนี้ มาดูอีกทีนึงก็เหลือ 5 คนสุดท้ายแล้ว แล้วผมก็ขับรถมาแอบตรงนี้ต่อ ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่ 3 คนสุดท้ายแล้ว แล้วผมก็วิ่งจะไปแอบตรงหลังบันไดนี้ แต่ก็โดนโจมตีมาเรื่อยๆ ระหว่างทางพันลำอยู่อยู่ดีๆก็โดนโจมตีอีกทางนึง ผมก็เลยต้องรีบวาง ice wall ก่อนจะวางปิดมุมไว้ทั้งหมดเลย ผมจะได้ไม่โดนยิงนะ ก่อนจะได้พันลำ หลังพันลำเสร็จก็เหลือแค่ 2 คนสุดท้ายแล้ว แล้ว ice wall มันก็แตก ผมก็เลยรีบไปแอบ แล้วผมก็เล่นจู๊กับเขา พอเขาโจมตีผมก็วาง ice wall แล้วก็เล่นจู๊กันหลัง ice wall อีก ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่อึดอัดมากเลยครับ แล้วผมก็วาง ice wall อีก กดโคด้าก่อนจะจู๊ step กับเขาอีก แล้วผมก็เล่นจู๊กับเขานะครับ แล้วหลังจากผมมาแอบตรงนี้เหมือนเขาจะเริ่มไม่เล่นแล้วครับ เขาเริ่มโจมตีผมแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วจังหวะนี้ผมก็โดนโจมตีจนเลือดเหลือแค่นี้ ผมก็วาง ice wall สุดท้าย แล้วจังหวะนี้ผมก็เริ่มคิดในใจแล้วนะครับว่าผมอยากลากหัวเขาจัง ผมก็เลยงัดหมดข้อแล้วก็ชนะไปครับผมนะ และผมก็ได้ Booyah นะครับผมได้เป็นอันดับหนึ่งแต่ผมก็แพ้ในด้านภารกิจเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นบทลงโทษ ผมจะตั้งโหวตในโพสต์ว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรลงคลิปหน้า แล้วอันไหนได้เปอร์เซ็นต์มากที่สุดเดี๋ยวผมจะทำแน่นอนครับผม กดติดตาม besakon ไม่อย่างนั้นคุณจะกลายเป็นกบ